สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้น้องเจ้าคุณมาแล้วเด้อจ้า อันมื้ออื่นมื้อฮื้อสิบ่เห็นเพิ่นแล้วเด้อเพิ่นสิเข้าไปอยู่ในเมืองแล้วเพิ่นสิไปอยู่นำย่า อันมื้อนี้เลยพามากินไส้ตัน สิบ่เห็นน้องเจ้าคุณประมาณเดือนหนึ่งนะคะเพิ่นปิดเทอมเพิ่นสิเข้าไปอยู่ในเมืองไปเป็นเด็กในเมือง อยู่ร้อยเอ็ดค่ะ เข้าไปในเมืองร้อยเอ็ดอยู่นำย่าปิดเทอมเอาวันนี้มากินไส้ตันกัน เห็นบ่ค่ะไส้บักใหญ่หนึ่งอันนี้ก็ไส้เดี๋ยวลองชิมเรื่องน้ำจิ้มแล้วกันราดเดี๋ยวผักเปล่าก็จะมีแตงกวาน้ำจิ้มเฮ็ดเองนะน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่หมักลิ้นฟ้าหมักลิ้นไหม้รู้ใส่ตังมาใส่หน่อยมันจะเป็นกรุบๆได้ให้คุณกินหมักลิ้นใหม่เลยนะคะเดี๋ยวเครื่องเดี๋ยวจะถามได้ไหมน้องใหม่น้องอะไรมันก็แบบ ผักหวานกิน สด แซ่บ น้องนี่มันเสีย กรอบอีหลีอะ ต้องมีดปาดก่อน ใหญ่โพด สดน้ำจิ้ม เดี๋ยวคุณกินลิ้นไหม ขมไหม ขม ขม ผมจะกินได้ ไส้ตันกิโลหนึ่ง อร่อยไหม พากันยิ้มแล้วก็ลูก น้องเจ้าคุณก็ฝากช่องนั้นเด้อจ้า เบิ่งให้น้องเจ้าคุณเด้อจ้า ช่องตุ่มสาวดอกรักนะคะ เฟซบุ๊ก ยูทูบกับตุ่มศรีมณีเด้งกินแซ่บ สงสารเด็กน้อยตาดำๆ เพิ่นก็สิกินมื้อนี้มื้ออื่น หลังจากนั้นเพิ่นสิไปอยู่ในเมืองแล้วค่ะ เนี่ย ลุกมาไป น้องเจ้าคุณก็สิบ่ได้เข้ากล้อง แม่สิกินผู้เดียวบัดทีนี้ มื้อนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ สวัสดีครับ